สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลลาลีกาสเปนเมื่อคืนนี้กันดีกว่า ก็เป็นเกมนัดที่ ยี่สิบสาม ประจำเช้าวันจันทร์ที่ สิบห้า กุมภาพันธ์มีเตะกันอยู่ สี่ คู่ เริ่มกันที่เกตาเฟ่เปิดบ้านแพ้กับเรอัลโซเซียดาดไป ศูนย์หนึ่ง โดยที่วันนี้ทีมเยือนได้ประตูชัยจากอเล็กซานเดอร์ อีซาก ราชันชุดขาวและมาดริดเปิดบ้านเอาชนะไอค้างคาวบาเลนเซียไป สองศูนย์ วันนี้เจ้าบ้านได้ สอง ประตูจากคาริมเบนเซม่ากับโทนี่โครส เลบันเต้ก็แพ้ให้กับทางโอซาซูน่า ศูนย์หนึ่ง ทีมเยือนได้ประตูชัยจากอันเต้บูดิเมีย และก็บีริวเปิดบ้านแพ้ให้กับเลเบเตสไป หนึ่งสอง ฮะ วันนี้ทีมเยือนได้ สอง ประตูจากนาบิลเฟคี และก็เอเมอร์สัน ส่วนทีมเจ้าบ้านได้ หนึ่ง ประตูจากจุดโทษของเกลาดโมเรโน นั่นก็เลยทำให้สถานการณ์ตอนนี้จ่าฝูงยังคงเป็นแอตมาดริดที่มี ห้าสิบสี่ คะแนน เรอัลมาดริดขยับขึ้นมาอยู่เป็นรองจ่าฝูงอันดับสองครับ มีเพิ่มเป็น สี่สิบเก้า อันดับสามเป็นบาร์เซโลนามี สี่สิบหก อันดับสี่เซบีย่า สี่สิบห้า อันดับห้าเรอัลโซซิดาดมี สามสิบแปด อันดับหกบีริวมี สามสิบหก อันดับเจ็ดเลเบติสมี สามสิบสาม อันดับแปดกานาดาเก็บไป สามสิบ อันดับเก้าเซลตาบิโก้ ยี่สิบเก้า แล้วก็อันดับสิบเลบันเต้มีอยู่ ยี่สิบเจ็ด คะแนน ในขณะที่โซนตกชั้น สาม ทีมสุดท้ายเนี่ย อันดับ สิบแปด ตอนนี้เป็นบายาโดลิดมี ยี่สิบเอ็ด อันดับ สิบเก้า เอลเช่มี สิบแปด แล้วก็อันดับที่ ยี่สิบ เวสกาครับมีอยู่ สิบหก คะแนน ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ยังคงเป็นหลุยส์โซเลสจากแอตมาดริดที่ยิงไป สิบหก ประตู และเดี๋ยวโปรแกรมนัดที่ ยี่สิบสาม ครับ ในคืนวันจันทร์นี้จะมีกาดิสเปิดบ้านเจอบิลบาวฮะ แล้วก็ช่วงกลางสัปดาห์เช้าวันพฤหัสที่ สิบแปด กุมภาพันธ์มีเกมนัดตกค้าง เลบันเต้จะเปิดบ้านเจอกับแอตมาดริด แล้วก็ทิ้งท้ายกันไปด้วยโปรแกรมนัดต่อไปเกมที่ ยี่สิบสี่ ฮะ วันเสาร์ที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์มีเบติสเปิดบ้านเจอเกตาเฟ่ เอลเช่พบเออิบา ตามมีแอตมาดริดเปิดบ้านเจอกับเลบันเต้ บาเลนเซียพบเซลตาบิโก แล้วก็บายาโดลิดจะเปิดบ้านเจอกับเรอัลมาดริด วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์มีบาร์ซ่าเจอกับกาดิส โซเซดาดพบอาราเบส เวสกาเจอกานาดา บิลบาเปิดบ้านเจอกับเบียริวฮะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยคืนมันเดย์ไนท์ต่อเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ โอซาซูน่าจะเล่นในบ้านพบกับทางเซบีย่า